ทีการใส่กลับไปใหม่เนี่ยเราให้ดูตัวตัวบ่ามาด้วยมันทําบ่าเอาไว้ให้ตรงกับบ่าเดียวกันเราเล็งก่อนก่อนที่เราจะใส่ <S 2> <S 2> <S เวลาว่าใช้ได้ก็คือแน่นปกติ ตอนนี้เราจะมาทดสอบการใช้บล็อกไฟฟ้ากันเพื่อเอาออก,อ,กอีกหนึ่งตัวอย่างก็คือการเอาใช้บล็อกไฟฟ้าออกบล็อกไฟฟ้ามันจะทําหน้าที่ก็คือตอนยิงออกเนี่ยถ้าเรากดอย่างเงี้ยมันจะไม่มีแรงกระแทกกดอย่างเงี้ยมันจะฟรีแต่ถ้าเรากดลากยาวมันจะอ่านค่าแรงการขันแน่นของน็อตตัวนั้นๆแล้วมันจะสั่งการกระแทกออกมาตามค่าของมัน เราจะขันด้านหน้าก่อนนะเวลาลื้อถอดชุดน,นี้ออกเราจะเอาชุดชามออกก่อนกดตรงๆจับตรงๆให้มันคงแล้วก็กดออกอันนี้ในการขันน็อตตัวด้านหน้าเนี่ยเราไม่ต้องมีอะไรไปจับมาเลยถ้าเราใช้บล็อกไฟฟ้าหรือบล็อกลมเพราะว่าตวัวมันเองเนี่ยมันสามารถสามารถอะไรสามารถที่จะหยุดตวัวมันเองได้เพราะว่ามันมีลูกสูบ มีข้อเวี่ยงเป็นตัวต้านอยู่เลยสามารถใช้บล็อกไฟฟ้าบล็อกลมเนี่ยสามารถยิงออกได้เลยมันจะหยุดนิ่งเลยมันจะไม่สามารถที่จะตามได้พอออกเสร็จแล้วเราก็เอาชุดชามหน้าชุวยพัดน์เนี่ยออกโยกออกแล้วเราก็มาวางเอาไว้อย่างนี้ต่อไปเราก็จะถอดชุดชุดชามหลังออกชุดคัตออกโดยใช้ลูกบล็อกเบอร์19เราก็มาได้ดูเบอร์19ตอนนี้ในขณะที่เรา จะถอดออกเนี่ยเราต้องจําชุดน็อตให้ได้ว่าน็อตแต่ละตัวแต่ละรุ่นเนี่ยว่ามันใช้เบอร์อะไรด้านหลังใช้19ของ Honda ด้านหน้าเป็นเบอร์22มันจะเหมือนกันแทบหมดทุกรุ่นของ Honda นะยี่ห้อ h o น d ้าออกแบบมาก็คือจะเหมือนกันแล้วก็มาต่อที่ตัวตัวเบอร์ที่ตัวน็อตคัตเบอร์19กตอนี้วิธีการออกเนี่ยตัวเนี้ยของชุดปากครอบคัตเนี่ยมันตามมันเบามากนะ ถ้าเรายิงไปเลยโดยที่ไม่จับเห็นไหมมาหมุนตามมาหมุนตามมาหมุนตามเพราะนั้นเราต้องจับมันแต่ในการจับมันเราจะไม่ใช้มือเปล่าอย่างนี้แล้วจับแล้วยิงอย่างนี้แล้วจับเราจะไม่ใช้มือเปล่าในการทํางานเราจะต้องใส่ถุงมือถ้าถุงมือไม่มีเราใช้ผ้าถ้าถุงมือไม่มีเราก็ใช้ผ้าแทนทดแทนได้ผ้าจับแล้วก็ยิงมันแต่ถ้ามีถุงมือก็ใส่ถุงมือใส่ถุงมือแล้วเราก็จับ หรือพอจับตัวนี้แล้วถ้าเกิดเรามีลูกน้องมีทีมงานคอยช่วยก็ช่วยจับล้อได้หรือจะเบรกก็ได้กดเบรกค้างไว้ก็ได้เพื่อไม่ให้มันหมุนตามพอชุดกลไกของชุดคัดตรงนี้เพาคัดเนี่ยมันส่งกําลังต่อท่อเป็นไปเปลืองท้ายแล้วเข้าไปที่วงเพลาล้อพอเราจับล้อมันก็จะช่วยต้านได้อ่าอ,อย่าช่างใช้จับล้อก็ได้แล้วผมจับตัวนี้เวลายิงต้องให้มั่นคงนะครับกดค้างเอาไว้ก็จะออกเลยแลก็จะออกตามที่เห็น แต่ถ้าไม่มีบล็อกไฟฟ้าไม่มีบล็อกลมเราจะเอาออกยังไงโดยที่ไม่ใช้บล็อกไฟฟ้าบล็อกลมเราก็จะใช้ตัวตัวนี้เป็นตัวชุดจับชุดคันหลังเป็นเครื่องมือพิเศษที่มันสามารถจับได้ตอนนี้อยู่ที่เราจะเพิ่มศักยภาพของตัวมันตอนนี้ตัวจับของมันเนี่ยมันเล็กมากมันเล็กมากมันสั้นง่ายเวลาเข้าไปล็อกแล้วเนี่ยมันตื้น มันตื้นมันไม่สามารถที่จะจับได้มันตื้นบางทีมันหลุดเพราะนั้นเราอาจจะไปเชื่อมต่อต่อน็อตออกมาให้มันยาวเพื่อให้มีความยาวเข้าไปเข้าไปจับมันอยู่แน่นอ่อา๋ยวลองดูตอนนี้ตันนี้เบอร์สิบก้าวิธีการก็จะเหมือนข้างหน้าเหมือนกันคล้ายๆกันแต่เคยเจอน,อน็อตบางตัวแล้วมันออกยากเราจะใช้แป๊บต่อวิธีการเราก็หาตำแหน่งให้ดี ดูความถนัดนะบางคนถนัดซ้ายถนดัดขวาถนัดยังไงดูเอานะว่าจะโยกอะไรก่อนอะไรหลังตอนนี้ตอนขันออกเนี่ยถนดัดความถนัดของแต่ละคนไม่เหมือนกันจะเป็นซ้ายจะเป็นขวาความถนัดก็ลองดูครับเนี่ยการมีแป,ป๊บต่อเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มแรงเราจะจับตัวนี้ไว้เฉยก็ได้หรือจะอจับตัวนี้จับเฉยเฉยก็ได้แล้วแต่ความถนัดของเรานะแล้วเราก็ใช้แป,ป๊บเนี่ยเพิ่มศักยภาพความแรงของมัน เฟซบุ๊กสอนซ่อมมอเตอไซค์รวยรวยชอบกดไลค์แชรกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะและอีกหนึ่งช่องทางทางยูทูบช่างกล้าสอนซ่อมมอเตอร์ไซค์อย่าลื ถ้าเราไม่มีแป๊บมันจะทำให้เราทํางานหนักก็คือกว่าจะขันออกได้ยบางทีแทบไม่ออกเลยแต่ถ้าเรามีเครื่องทุ่นแรงเสริมเข้าไปมันจะเพิ่มกําลังให้มันออกง่ายอ,อันนี้เราออกแล้วเรียบร้อยเราก็ขันออก ขันออกเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมาตรวจสอบชุดขับสายพานว่าอะไรคือสาเหตุที่ทําให้รถออกตัวละสั er, ่นออกตัวละสัน่นแล้วก็อะไรที่มันเสียหายตรวจสอบชุดคัชแล้วก็จะมาตรวจสอบชุดล bon. ูกปืนตอนนี้การตรวจสอบชุดลูกปืนเนี่ยก็ดูคร่าวๆได้ว่ามันเสียหายยังไงก็คือถ้าถ้ามันมีเสียงดังในชุดเฟืองท้ายเนี่ยวลาเราหมุนล้อเนี่ยมันจะมีเสียงดังคืดๆๆเนี่ยโอกาสที่ลูกปืนแตกเนี่ยแทบร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันเงียบๆอย่างเงี้ยน้อยมากที่จะเกิดสาเหตุที่ลูกปืนแตกแต่ถ้าลูกปืนแตกเนี่ยมันจะมีเสียงมันจะไม่เงียบอย่างงี้มันจะไม่เงียบความรู้สึกมันจะมีเวลาหมุนเนี่ยมันจะมีความรู้สึกได้ว่ามันจะปืดๆด้วยมันจะคืดๆคืดๆอยู่อันนี้คือมันเปลี่ยนมาแล้วจริงๆแล้วอ่ะมันเปลี่ยนมาแล้วอันนี้คือลูกปืนปกติแต่สาเหตุของลูกคันนี้คือเราจะมาดูชุดคัสชุดคัสตตัวนี้เนี่ย เรามาดูว่ามันจะมีจารบีเปิดเลอะเทอะไหมไหลไหมเนี่ยจริงๆแล้วคันนี้มีการถอดมาแล้วอันนี้คือรู้สาเหตุมาแล้วก,ก่อนหน้านี้ว่าจะต้องทําอะไรเดีย๋ยวเรามาถอดดูวิธีการถอดของชุดคัดตัวนี้กันว่าถอดอยังไงบ้างก็ใช้บล็อกไฟฟ้ายิงได้เลยอันนี้คือจะลองให้ดูนะว่าถ้าเราไม่มีตัวเครื่องมือพิเศษตัวนี้ตัวกดสปริงเนี่ยแต่เราต้องประคองหรือมีคนช่วยเราเนี่ยก็คือจับจับเอาไว้ให้เราไม่ให้มันดีขึ้นมันหลุดแล้วเดี๋ยวเกียวจะเสียด้วยเดี๋ยวลองให้ดู ก็คือถ้าทคนเดียวถ้าเปิดล้านทำคนเดียวให้ทำแบบนี้ยิงตรงๆนะครับนะมันก็จะดีขึ้นมาอย่างนี้แต่ถ้าเราเผลอมันโดยที่ไม่จับให้มันคงมันจะดีปึ้งเลยมันอาจจะโดนตัวเราได้อ่าใช่อ่อา๋ยวลองใส่กลับไปใหม่ลองใส่กลับไปใหม่ใส่เข้าไปครับ แล้วเราก็เร็งว่าบ่าของมันเนี่ยอยู่ตรงนี้ใช่ไหมหมองจากข้างในลงไปตรงกันปั๊บเนี่ยเราก็กดลงเลยปึบเราก็เหยียบแล้วเราก็เอาตัวล็อกน็อตล็อกเนี่ยจะมีด้านคมกับด้านมนให้เอาด้านมนลงด้านคมเนี่ยขึ้นนะครับดูดูน็อตน,นะจะมีด้านคมด้านเรียบกับด้านมนให้เอาด้านมนเนี่ยลงแล้วก็ขัน เราจะใช้มือหมุนไปก่อนห้ามปีนเกลียวนะห้ามใช้บล็อกไฟฟ้ายิงเลยนะครับให้เอามือหมุนน็อตเองก่อนให้เสมอแล้วค่อยใช้บล็อกไฟฟ้ายิงพอเสมออย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยเสมอเสมอเสร็จแล้วให้ใช้บล็อกไฟฟ้ายิงก็คือยิงได้เลยตามปกติ แล้วเหยียบแล้วขันเรียบร้อยแล้วก็คือนี้อันที่คือตัวประกอบน,อน็อตตัวนี้นะคร่าวๆตอนนี้เราจะถอดออกโดยที่ใช้เครื่องมือพิเศษมีข้อดียังไงเครื่องมือพิเศษตัวนี้มันจะป้องกันไม่ให้สปริงมาดีดนั่นเองไม่มีอะไรหรอกคือทําให้มันมีมาตรฐานป้องกันสปริงมาดดีแล้วก็ป้องกันชิ้นงานของลูกค้าเนี่ยเสียหาย ในการเครื่องพิเศษนี้ทําหน้าที่คือป้องกันชิ้นงานของลูกค้าเสียหายแล้วก็ทําให้เราปลอดภัยทําให้เราสะดวกในการทํางานรวดเร็วเรามาดูวิธีการถอดกันโดยใช้ตัวเครื่องมือพิเศษเราก็สวมเข้าไปตรงนี้เอาด้านที่เราจะขันเอาไว้ด้านนี้นะครับมันจะโผล่ขึ้นมาแล้วเราก็ขันน็อตตัวนี้ตัวยึดเข้าไป ขันแค่พอตึงมือแค่พออยู่เฉยๆอยู่แล้วพออยู่เสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะยิงมันได้เลยแต่ในการยิงตัวนี้มันจะลําบากนิดนึงมันไม่มีตัวอะไรจับเห็นไหมมันไม่มีอะไรจับ,เร,จบเราเอาขาจับได้ไหมได้แต่ว,ว่ามันก็ไม่ค่อยแข็งแรงเราจะไปที่แท่นปากกาวางบนแท่นปากกาก็ได้เพื่อจะยิงมันออกแต่ถ้าเรามีคนช่วยคนช่วยหลับ ถ้ามีคนช่วยมาช่างช่างชายมาข้างนี้ถ้าเรามีคนช่วยจับตัวตัวนี้ตัวขาไว้สองขาครับแล้วเราก็ทําการยิงได้เลยหน้าแบบน,นี้เราก็ยิงออกโดยที่ง่ายๆเลยจับแน่นนะครับก็คือน็อตมันก็จะหลุดแต่ว่าสปริงไม่ดีสปริงไม่ดีครับน็อตหลุดแล้วก็สปริงไม่ดีก็เหมือนกับตออประกอบเหมือนกันตอประกอบก็ทำแบบนี้แล้วก็ใส่ใน็อตได้เลยก็ยิงได้เลย ตอนนั้นเครื่องมือพิเศษมีไว้ดีครับแต่ถ้าในกรนี้เราไม่มีเราก็ต้องรู้ด้วยวิธีการถ้าเกิดติว่าเครื่องมือพิเศษเราเสียหายระหว่างที่เราจะถอดชุดคัดชุดนี้แต่เราต้องรู้วิธีการทําแบบแบบอื่นด้วยเราจะทําแบบแบบเดียวไม่ได้เพราะนั้นการเป็นช่างเนี่ยเราจะต้องฝึกฝนทําให้มีหลายๆแบบถอดแบบนี้ไม่ได้ถอดแบบอื่นได้ไหมใช้เครื่องมือตัวนี้ไม่ได้ใช้เครื่องมือตัวอื่นได้ไหมถูกไหมนะ เพราะฉนั้นเราจะต้องรู้จักเทคนิคต่างๆวิธีการต่างๆด้วยที่ทําให้มันออกได้โดยที่มันไม่เสียหายแล้วมันก็ถูกต้องด้วยนะพอเราคลายออกสปริงมันก็จะค่อยๆย,ย,ย,ยืดตามตัวมัน